สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูหวานนะคะ
หมอนะครับ
กับช่อง Bissimed วันนี้นะคะ
Bissimed
ก็อยากมาคุยเรื่องการสร้างแบรนด์เนาะ เพราะหนูเองก็ทำแบรนด์มา สิบ ปีแล้วนะคะ ก็เห็นว่าตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มมาทำธุรกิจออนไลน์กันเยอะขึ้นเนาะ ตั้งแต่สถานการณ์โควิด แล้วก็แบบก็รู้สึกว่ามีแบบบางทีก็มีเพื่อนๆถามมาอะไรว่าเออแบบเป็นยังไงบ้าง มีเหมือนถามเทคนิคนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะหนูเองก็ขายออนไลน์ด้วย แล้วก็ทำเป็นไม่ใช่แค่ขายออนไลน์ แต่เป็นการทำแบรนด์ของตัวเองด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็เลยอยากมาชวนคุยสบายๆเนาะว่าแบบ เป็นยังเป็นไงมายังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้คุณหมอนะคะ มาเป็นคนถามแล้วกันเนาะ <laughs>
อ๋อได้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  ก็อันดับแรกเลยครับเคยได้ยินมาว่าพวกแบรนด์ใหม่ๆตอนที่เริ่มเปิดตัวอะไรเงี้ยช่วงแรกอาจจะฟู่ฟ้าเนอะแต่ว่าเรามักจะวัดกันที่ระยะยาว
อืม
อ่าส่วนใหญ่ก็ได้ยินมาว่าแบบ แบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะระยะยาวอยู่ไม่รอด
อืม
ห้าปีสิบปีค่อยๆล้มหายตายจากไปอะไรเงี้ย
ส่วนมากก็ปีแรกๆก็ไปกันแล้วล่ะใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้ของ Borboleta อยู่มาสิบปีนะ
สิบปี
นี่ก็อาจจะต้องแบบว่ามาขอเคล็ดลับหน่อยว่าเอ่อทำยังไงว่าแบบทำให้แบบแบรนด์แบบ
<laughs>
โตขึ้นด้วยแล้วก็อยู่รอดด้วย เนอะงั้นอันอันดับแรกก่อนแล้วกันเนาะว่าทำยังไงให้มันแบบอยู่รอดจนถึงแบบปีที่สิบเนี่ย
ได้ <laughs> ปีที่สิบใช่ไหมคะ ก็จริงๆอันนี้ก็คุยกันยาวเนาะหนูว่าสำคัญมากๆเนี่ยก็ต้องเรื่องความจริงใจให้ลูกค้าเนาะอันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบรนด์ที่อาจจะแบบมาเร็วไปเร็วเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบบางทีแบบขายของไม่ได้คุณภาพอะไรเงี้ยนะคะพอลูกค้าซื้อไปไม่บอกต่อไม่ซื้อไม่กลับมาซื้ออีกอันนี้ก็เป็นปัญหาหลัก
อืม
คืออย่างหวานเองก็โอเคตั้งใจทำแบบของเลือกวัสดุดีๆตั้งใจออกแบบให้ไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยค่ะแบบแบรนด์กระเป๋าเนาะก็แล้วก็แบบบริการหลังการขาย คือทุกอย่างพยายามเต็มที่มากๆลูกค้าก็จะกลับมาซื้ออีกแล้วก็บอกต่อหลายๆคนก็มีแบบสี่ห้าสิบบายอะไรเงี้ยอันนี้หนูว่าก็เป็นตัวที่ช่วยให้แบรนด์อยู่ได้ระยะยาวเพราะว่าการแบบทำการตลาดหาลูกค้าใหม่เรื่อยๆมันแพงเนาะจริงๆก็คือเหมือนเป็นการที่แบบเราได้ทำการตลาดเจอลูกค้าแล้วเขาชอบเราเราเราชอบเขาเหมือนเราแบบมีความสัมพันธ์ระยะยาวกันได้นี่ก็ช่วยมากๆทำให้แบรนด์โตไปได้เนาะ
อืม อืม ก็แสดงว่าหนึ่งสินค้าหรือบริการเราต้องดี
อืม
ดีจริงๆเนาะแล้วก็มีการปรับปรุง
ใช่
อยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับทำให้คุณภาพมันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ก็คือใส่ใจผู้บริโภคหรือลูกค้าด้วย
ใช่ใช่ ใช่
เนาะเพราะว่าต่อให้ของเราดีแค่ไหนเงี้ยแต่เราโอ้โฮแบบไม่สนใจผู้บริโภคหรือไม่สนใจแบบ feedback สิ่งที่เขาแบบว่าใช้มาแล้วเงี้ย
จริง
ก็น่าจะแบบทำให้แบบแบรนด์แข็งแรงขึ้น
เราเองก็เคยเหมือนซื้อของแบบที่ชอบมากเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกบริการไม่ดีแล้วก็เหมือนแบบไม่ประทับใจอ่ะก็ก็ไม่ซื้อต่อนะคะรู้สึกว่ามันแบบบางทีก็เพราะแบรนด์เนี่ยจริงๆที่หนูเรียนมาเนี่ยก็คือบอกว่าแบรนด์จริงๆเป็นความรู้สึกลูกค้ารู้สึกไงกับแบรนด์เราเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆเนาะว่าแบบแบรนด์จะอยู่ต่อไปก็คือเป็น
อืม อืม
feeling feeling ที่ลูกค้าได้นะคะตอนที่ซื้อกันที่ได้มาปฏิสัมพันธ์กันอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็อีกอย่างที่ทำที่มาคิดแบบว่าทำให้แบรนด์ไปได้คือหนวดอะ ไม่เคยมองลูกค้าเป็นอย่างอื่นนอกจากเป็นเพื่อนเนาะลูกค้าไม่ได้เป็นพระเจ้าไปเลยเหมือนที่คนชอบพูดกันเนาะจริงๆหนูว่าลูกค้าก็คือเหมือนเป็นคนคนนึงที่ได้ผ่านเข้ามาเจอกันแล้ววิธีการที่เรา treat เขายังไงอ่ะอันนี้สำคัญเพราะว่าแบบถ้าเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยเราก็จะอยากแบบทำของดีๆให้เราก็อยากแบบเหมือนไม่ได้แค่ซื้อขายกันแล้วจบอย่างเงี้ยแต่เราต้องการที่จะแบบมีความสัมพันธ์ต่อเราคุยกันดีๆแล้วก็เราก็จะไม่ได้แบบโหคิดราคาเวอร์วังเอากำไรเต็มที่เนาะเพราะว่าจริงๆก็คือเหมือนแบบสมัยนี้หนูว่าก็กำไรประมาณพอดีพอดีทุกคนอยู่กันได้นะคะคือลูกค้าก็จะแบบได้แบบมีเงินส่วนต่างไปทำอย่างอื่นไม่ใช่แบบโอ้ยฉันซื้อลูกค้ามาฉันต้องเต็มที่เลยเอากำไรเต็มที่เลยซึ่งหนูว่ามันก็อยู่ยากเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนก็เหมือนแบบไม่ว่าจะมีเงินมากเงินน้อยทุกคนก็ห่วงเรื่องการเก็บเงินเรื่องการใช้เงินเนาะอันนี้หนูว่าสำคัญที่แบบถ้าเรามองเขาเป็นเพื่อนก่อนเนี่ยทุกอย่างอะหลังจากนั้นมันก็จะแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเนาะแล้วก็จะแบบมันจะไม่มีการเอาเปรียบหรือการที่จะแบบบางทีมันก็แบบเออหยวนๆกันได้อะไรเงี้ยแบบโอ้ค่าส่งค่าอะไรโอเคเราก็ช่วยๆกันเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบสบายๆเนาะแบบไม่ได้คิดแบบโหมากอย่างเงี้ย
อืม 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 ก็คือสาม
ใช่ใช่
ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์
อืม
ใช่ไหมครับ ว่าถ้าเราแบบจริงใจเนาะ ก็เหมือนแบบที่หนูหวานบอกว่าเหมือนแบบแนะนำเพื่อนเนาะ
ใช่
งั้นเราก็อยากจะแบบมอบสิ่งดีๆให้เพื่อนนะ เช่นว่าเราแบบใช้แล้วดี
ใช่
เราใช้แล้วแบบชอบเงี้ย
ใช่
เราก็จะบอกสิ่งนั้นกับเพื่อน
ใช่ใช่
แนะนำเพื่อนให้ใช้ต่อ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วส่วนใหญ่จะแบบเพื่อนเราใช้ได้ดี หรือลูกค้าใช้ได้ดี เขาก็จะบอกต่อกันไป เพราะว่ามันก็เป็นแบบพลังในการแบบว่าช่วยโปรโมทสินค้าของเราหรือบริการของเราได้ได้ไปมากขึ้นอือฮึ
อืม จริง จริงแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่อ่าเราว่าคนหลายๆคนไม่ได้คิดเนี่ยก็คือแบรนด์อ่ะก็คือจะเป็นภาคหนึ่งของเราเนาะคือเป็นอีกภาคหนึ่งของเจ้าของแบรนด์เพราะฉะนั้นเราเราต้องแบบชัดเจนมากๆกับตัวตนของเราแล้วก็ต้องเขาเรียกว่าแบบ true to yourself เนาะคือเหมือนแบบ
อืม
เป็นเราต้องเป็นตัวเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะคือเราจะไม่สามารถแบบอุ๊ยแบรนด์นั้นเขาขายดีมากเลยแล้วเขาก็แบบนู่นนี่นั่นแล้วเราไปทำตามเขาอย่างเงี้ย
อืม
ในสุดเราก็จะไม่ได้ขายดีเหมือนเขาหรอกเพราะเราไม่ได้เป็นคนคนนั้นเราไม่ได้เป็นสิ่งนั้นน่ะ
อืม
หนูว่าแบรนด์ก็ต้องชัดเจนมากๆเลยว่าเออเราจะเป็นอะไรเราจะเป็นใครแต่จริงๆเราจะไม่สามารถ
อืม
fake ได้หรอกเราก็ต้องเป็นเราเนี่ยแหละแล้วเราก็จะ
อืม
attract คนที่เหมือนเราเข้ามาเจอกันเนาะ
อืม
แล้วก็แบบได้เป็นลูกค้ากันต่อไปอะไรเงี้ยหนูว่าอันนี้สำคัญเพราะว่าบางคนหนูรู้สึกว่าเท่าที่หนูคุยกับแบบน้องๆที่มาปรึกษาใน
อืม
ไอ จี อะไรเงี้ยหรือแบบเพื่อนๆที่แบบทำแบรนด์แล้วเขาก็จะแบบเหมือนคิดว่าเขาไม่ดีพอหรือเขาไม่สวยพอไม่หรูพอแบบไม่นู่นไม่นี่อะไรเขาก็ต้องพยายามแบบสร้างตัวอะไรขึ้นมาแล้วมันก็ไม่ใช่เขาไงจริงๆอ่ะก็คือแบบเป็นเขาเนี่ยแหละแล้วก็เป็นเราเองไงก็ดีที่สุดแล้วก็ดีพอเนาะแล้วก็บางคนนี่แบบง่ายๆแบบนั่งแพ็คของอยู่กับพื้นก็แบบบอกลูกค้านู่นนี่คือหนูรู้สึกว่าทุกอย่างอะขอให้มีความ
อืม อืม
real แบบมีความแบบ real จริงใจแล้วก็เป็นเราเนี่ยแหละไม่ต้องแบบเป็นไปเป็นคนอื่นเลยนะคะก็คือเป็นเราเนี่ยแหละแล้วก็ในสุดอะก็จะเจอคนที่คล้ายๆกัน
อืม อืม
แล้วก็มา connect กัน
ใช่ ๆ ก็ข้อนี้ก็คือแบบเหมือนมีเอกลักษณ์ของตัวเองอะเนาะใช่ไหมครับ
อืมใช่
เราเป็นไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าถ้า ถ้าเราไม่ได้เป็น อย่างที่เราแบบเป็นเงี้ยเราไปตามคนอื่นเขาอะเราก็จะทำได้ไม่นาน
จริง
ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเราเป็นตัวของเราเองอะเราก็จะดึงดูดคนที่ชอบคล้ายๆเราอะไรเงี้ยคนที่ชอบในบุคลิกอย่างเงี้ยของเรา
เหมือนเรา อืม ใช่
ใช่อ๋อนี่ก็สำคัญใช่จริงด้วย
ใช่ไหมเนาะ
อืมๆ งั้นแสดงว่าพวกตามกระแสก็อาจจะต้องดูนิดนึงนะว่าถ้าจะตามกระแสอะไรเงี้ยมันแบบเข้าทางเราหรือเปล่าใช่ไหมครับถ้าเป็นแบบทางเราด้วยโอ้เราก็แบบใส่ความเป็นตัวตนเราได้เต็มที่เลย
อืม อืม
โอเค
ก็ อืม แล้วก็อีกอย่างอันนี้ที่เรียนมาแล้วก็ได้ใช้จริงเนาะ ก็ อ่า คือหนูนะเรียน Fashion Brand Management มาจากอิตาลีนะคะ ก็จบโทมาจากอิตาลีเรื่องนี้เนาะ ก็ได้มาทำแบรนด์ตัวเองด้วยอะไรเงี้ย ก็เหมือนเรียนรู้มา แล้วก็แบรนด์เนี่ยใน ใน ในความหมายของมันเนี่ยก็คือ อ่า ที่บอกเป็น feeling เป็นอะไรเงี้ย แต่ว่ามันคือเสียง มันคือภาพ มันคือสี มันคือสิ่งที่คนจำได้ มันคือ text คือ
อืม
font อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอะ ถ้าอยากให้คนจำแบรนด์ได้เนี่ย แบรนด์เป็นอะไรที่มีมูลค่าด้วยนะคะ คือถ้าอยากให้จำได้ทุกอย่างต้องชัดเจน เอกลักษณ์ชัดเจนมากๆนะคะ ก็คือแบบเราใช้ฟอนต์นี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ อืม แบบสีอะไรอย่างเงี้ย อย่าง Borboleta หนูจะใช้แบบสีแบบครีมพีช อ่า แล้วก็เทาอ่อนเนี่ย คือหนูก็จะมีสีของหนูเอง
อืม
ซึ่งแบบก็จะบอกน้องทีมกราฟิกตลอดว่า โอเคนะ เราจะต้องไม่หลุดจากสีนี้เราจะไม่สามารถไปใช้แบบแดงดำอะไรได้อะไรเงี้ย
อืม
ทองอะไรเงี้ย มันไม่ใช่สีเรา เราก็จะต้องพยายามให้อยู่ในโทนนี้
อืม
แล้วก็คำพูดเวลาแบบในแคปชั่นขายของหรือในแคปชั่นที่โพสต์ออกไปในโซเชียลมีเดียเนี่ย
อืม
อันเนี้ยก็เป็น เป็นแบบเอกลักษณ์ของแบรนด์ คือบางคนบางแบรนด์จะแบบขำๆ บางแบรนด์จะตลก บางแบรนด์จะทะลึ่ง บางแบรนด์จะเรียบร้อยอะไรเงี้ย
อืม
อันเนี้ยก็สำคัญว่าคุณต้องการสื่อใช้คำไหนออกไปเนาะอันนี้ก็สำคัญ
อืม
เพราะว่าในสุดทุกอย่างเนี่ย มันก็ทำให้ลูกค้า remind ถึงเรา บางทีเขาไม่ต้องเห็นชื่อแบรนด์ด้วยซ้ำ แต่เขาเห็นโอ้แบบเห็นภาพมาปุ๊บ
อืม
โอเค อันนี้แบรนด์นี้แน่เลยอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งแบรนด์ใหญ่เขาทำได้เก่งเรื่องพวกนี้ แต่ว่าแบรนด์เล็กๆที่เริ่มหรือเพิ่งยังทำเนี่ยก็แบบพยายามให้ชัดเจน แล้วก็จริงๆถ้าเราวางไว้เลยตั้งแต่แรกว่าแบบแบรนด์เราสีอะไร เทคอะไร พูดประมาณไหนอะไรเงี้ย มันจะค่อนข้างแบบเราก็จะสามารถไม่หลุดออกไปไหนเนาะ ก็จะแบบพยายามอยู่ในในกรอบนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สำคัญมากๆที่จะแบบให้คนจำความเป็นแบรนด์ได้เนาะ
อืม อืมก็เหมือนคุมโทนเนอะ
คุมโทน
จะไม่ว่าจะสีหรือจะฟอนต์หรือการพูดการจาอะไรเงี้ยมาแนวนี้ก็เป็นแนวนี้หมดเลย
ใช่ ใช่
ไม่ไม่ไม่ต้องเซอร์ไพรส์ครับวันดีคืนดีมาแบบกระโชกโฮกฮาก
อืม <laughs> ไม่ได้คนตกใจเรียบร้อยอยู่เลยอยู่ดีว่าแบบใช่ใช่
ว้า ใช่มาเป็นคุณจะมาลูกคุณหนูก็คุณหนูไปเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมครับอ๋อโอเค
<laughs> ใช่ใช่ใช่ก็ต้องแบบให้ชัดเจนแล้วก็ต้องแบบ
ใช่ ครับ
ตั้งแต่แรกเลยหรือบางทีเขาจะมีการเขาเรียก rebranding อย่างเงี้ยบางแบรนด์ที่เหมือนแบบโอ้โหมีมาสี่ห้าสิบปีแล้วแล้วก็เหมือนเริ่มเก่าเริ่ม
อืมอืม อืม
out ไปแล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะมา rebrand ละทีเนี้ยก็จะแบบคิดโลโก้ใหม่คิดอะไรใหม่หลายหลายแบรนด์ก็ rebrand แล้ว successful นะคะก็มี
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นไว้ได้ที่แบรนด์ก็เหมือนแบบมีการเกิดใหม่ได้ตลอดอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าไม่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องพยายามคุมโทนคุมธีมอะไรให้อยู่ให้ให้ชัดเจนเนาะเพราะถ้าเราไม่ชัดเจนลูกค้าก็จะงงเหมือนกันเนาะ
อืมแบบมองแวบๆพอ
อืมรู้เลยเงี้ย
รู้เลยว่าเนี่ยต้องเป็น Borboleta แน่นอน
ใช่แล้ว
อ่า
<laughs> ใช่ <laughs> ทำอะไรคะ ค่ะ ค่ะ
โอ้น่าสนใจน่าสนใจแล้วแล้วทำอันนี้พูดถึงเรื่องของการทำให้มันยั่งยืนนะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสินค้าดูแลผู้บริโภคหรือลูกค้าของเราใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของแบรนด์ตัวเองด้วยว่าทำให้มันมีเอกลักษณ์ของเรา
โอเค อืม
ใช่ไหมครับไม่หลุดตัวตนเราแล้วก็คุมเรื่องของโทนอะไรเงี้ยแล้วทำยังไงนอกจากให้มันแบบอยู่ได้ ถึงสิบปียี่สิบปีเนี่ยแล้วทำให้มันดีขึ้นอีกอ่ะ
ดีขึ้นใช่ไหม
เออทำยังไง เพราะว่านี้ก็จะเป็นอีกเลเวลหนึ่งนะเหมือนเราเหมือนเราสอบผ่านแล้วเราผ่านระดับชั้นประถมแล้ว
หนูว่า จริง <laughs>
เอออ่าผ่านอยู่ถึงป
ก็ต้องไปต่อ
หกแล้วเราจะไปมัธยมแล้ว เออมันก็จะต้องแบบสินค้าก็ต้องดีขึ้นไปแข่งกับแบรนด์คู่แข่งหรือขยายตลาดออกไปต่างประเทศอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม ถ้าเป็นหวานก็เน้น feedback จากลูกค้าตลอดนะคะก็คือแบบ
อืม
เราจะแบบรับฟังคือเหมือนบอกลูกค้าว่าเรามีโซเชียลมีเดียเรามีโชว์รูมเรามี shop อะไรเงี้ยเหมือนแบบให้ลูกค้าสามารถเป็นแบบเป็น two way communication เป็นการสื่อสารสองทางได้เลยอย่างเงี้ยเราก็จะรับฟังตลอดแล้วก็แบบ
อืม อืม
เอามาปรับปรุงนำมาพัฒนาอะไรเงี้ยหรือแล้วก็แบบอ่าอันนี้สำคัญมากๆเพราะบางคนเนี่ยโอ้ฉันสร้างแบรนด์ฉันเจ๋งที่สุดแล้วว่าไม่ฟังใครไม่ได้หนูว่าก็แย่เนาะจริงๆแบบมันก็จะไปได้ไม่ไกลเนาะจริงๆถ้าเราสามารถฟัง
อืม
feedback ลูกค้าว่าปรับปรุงพัฒนาสินค้าการบริการนู่นนี่นั่นลูกค้าไอเดียดีเสมอนะคะคือ
อืม
กระเป๋าหลายๆอย่างซึ่งหนวดอะหลายๆรุ่นที่หนวดอะขายดีมากๆอันนี้ก็ไอเดียมาจากลูกค้าหรือสีที่มาทำพิเศษนี่ก็ไอเดียลูกค้าอะไรเงี้ยคือแบบลูกค้าชอบไอเดียดีตลอดเลยแล้วหนวดเองก็ดีใจที่แบบรับฟังแล้วก็คุยกันได้ตลอดค่ะก็เหมือนอย่างที่บอกเหมือนเพื่อนเนาะแล้วก็ฟังไม่มีอีโก้อะไรทั้งสิ้นคือแบบยินดีรับฟังมากเลยเนี่ยทำไม่ทำอีกเรื่องแต่ต้องฟังก่อนแล้วก็อาจจะมาปรับ
อืม
ปรับให้เป็นแบบโอเคนะเราคิดอย่างนี้เหมือนมาผสมผสานกันอะไรเงี้ยอันนี้ก็สำคัญเนาะ
อืม อืมดีมากเออจริงจริงเห็นด้วยมากเลยเพราะว่างั้นอันนี้เปรียบเทียบกับหมอก็ได้นะหมอชอบพูดฝั่งเดียวนะ
ใช่ใช่ใช่ อืม <laughs>
หมอไปเรื่อยนะ
ปากหวอ
ใช่หมอไปเรื่อยนะ ใช่ใช่แต่ว่าคือพอบางทีอ่ะคนไข้แบบได้มีโอกาสเล่าอย่างเงี้ย
อืม
เราก็อ๋อโอเคเข้าใจแล้วว่าปัญหาก็คืออะไรอะไรเงี้ยใช่ใช่อันนี้ก็เหมือนกันครับ
อืม
เพราะว่าพอผู้ใช้จริงอ่ะ เขาแบบว่าใช้แล้วเจอปัญหานี้หรือเขาคิดว่ามันไปได้อีกอ่ะ
อืม
เขาก็แนะนำเราเราเอามาปรับใช้โอ้โห
ไปได้เลย
ใช่
ฟังจริงๆเนาะบางทีเหมือนมันก็ยากเหมือนเราทำมาเรามีว่าเราทำแบรนด์นี่เป็นหมอเหมือนเราบางคนก็ไม่อยากฟังอะไรเงี้ยแต่หนูว่าฟังสำคัญมากเลย
จริงด้วย จริง อืม อืม
ถ้าไม่ฟังเราก็อยู่ในที่เดิมอะ
อืมแล้วแบรนด์ใหญ่ๆเขาเขาเขาก็อย่างนี้ไหม
ใช่ไหม ยังไงนะ
เขาก็รับฟังอย่างเงี้ยเหรอ
มีนะหนูไม่แน่ใจว่าทุกแบรนด์หรือเปล่าแต่ว่าหลายๆแบรนด์ก็จะมีแบบช่องทางให้แบบ
อ๋อ
feedback ได้อะไรเงี้ยแบบแล้วก็แต่สมมติว่าจะเป็นแบรนด์ที่แบบแบรนด์ใหญ่ๆเลยหนูไม่แน่ใจแต่ว่าพวกแบรนด์แบบ
อืม
ที่เป็นแบรนด์ up and coming มากๆแบบแบรนด์แบบคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยส่วนมากเราฟังทางนั้นจะมีช่องทางการสื่อสารตลอดที่จะแบบ
อืม อืม
สื่อสารกันแล้วก็ให้ลูกค้าแบบ feedback ได้
โอ้ดี
เนอะ
เนาะ
หนูก็ว่า
ได้ความรู้มากเลย
จริงเหรอดีใจจัง
งั้นก็แบบได้ได้ทั้งรู้ว่าแบบทำไงให้มันยั่งยืนอะและทำไงให้ได้ไปต่อด้วย ใช่ หลักๆก็คือแบบว่าไม่ได้ยึดแต่ว่าเราเองคนเดียวใช่ไหมครับไม่ได้แบบว่าโอ้ยสินค้าเราดีเรามัวแต่มุ่งมั่นพัฒนาสินค้าอย่างเงี้ยเออเราก็อย่างเงี้ยเออเราก็ต้องแบบฟังรอบข้างด้วย
ที่สุดเลยอะที่สุดเลยอะ ใช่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 
ฟังหลังบ้านออฟฟิศของเราทีมผลิตหรือว่าลูกค้าแล้วก็
อืม อือฮึ
mix and match ทั้งหมดเลย
ใช่มารวมๆ
ทำให้มันดีขึ้นอืม
จริง จริงเพราะเราก็อยากให้แบรนด์เราโตไปเรื่อยๆเหมือนคนเนาะเหมือนเด็กเงี้ยก็โตขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ไม่อยากให้แบบมาเร็วไปเร็วเนาะ
อืม อืม
ใช่
ดีๆไม่ไม่ต้องหวือหวามากแต่ยั่งยืน
ใช่ ก็ยั่งยืนค่อยๆโตอะไรเงี้ย
อาโอเค
เนาะอ่าแล้วก็หนูว่าอีกอย่างที่บริษัทโตมาได้เรื่อยๆเนี่ยก็คือหนูนะ ตั้งใจไว้ว่าเหมือนเวลาทุกๆปีพอเริ่มมีกำไรอะไรเงี้ย อ่าก็จะแบบแบ่งส่วนหนึ่งมาจ้างคนเพิ่มซื้อเครื่องจักรเพิ่มแบบอ่าจะไม่ได้เอาเงินออกมาอู้แบบฉันซื้อรถใหม่ปีนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบก็คือแบบทุกอย่างก็คือแบ่งเลยว่าโอเคเงินกำไรเท่านี้นะจะกลับไป ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบบางบางปีซึ่งแบบโตเร็วมากเงี้ยก็คือบาง
อืม
คือมีปีปีหนึ่งคือจ้างคนเพิ่มแบบปีนั้นแบบยี่สิบคนอย่างเงี้ยคือทุกเดือนที่แบบโอเคนะปีนี้พอจะแบบเดือนนี้พอจะไหวอยู่แบบสามารถแบ่งเงินมาได้อะไรเงี้ยก็จ้างคนเพิ่มจ้างคนเพิ่มจ้างคนเพิ่มตลอด
อืม อืม
มาทำสิ่งที่สำคัญเนาะแบบอาจผลิตการตลาดอะไรเงี้ยบริหารมาช่วยกันเนี้ยก็คือเหมือนแบบคือรู้สึกว่าบริษัทบางทีเหมือนไม่ได้มองว่าเป็นแบบเครื่องมือหาเงินของเราอะไรเลยคือเหมือนแบบหนูก็แบบโอ้เงินเดือนเท่าเดิมจริงๆตั้งเงินเดือนตัวเองน้อยมากเลย
อืม อืม อืม
แล้วก็แบบพยายามที่จะแบบให้บริษัทโตก็คือกำไรปุ๊บกลับเข้าบริษัทกำไรปุ๊บกลับเข้าบริษัทอย่างเงี้ยก็คือแบบคิดว่าอันนี้เป็นอีกเหตุผลที่ทำให้เงินหมุนทันตลอดนะคะแล้วก็แบบโตขึ้นได้เรื่อยๆทุกๆปีอะไรเงี้ยเพราะว่าห่วงแบบไม่ได้คิดจะเอามาปรนเปรอตัวเองเนาะก็คือกลับไปตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็จะชอบอีกอันหนึ่งนะคือหนวนทำแล้วก็แบบเหมือนคืนสู่สังคมด้วย
ใช่ใช่ใช่
อืมอันนี้ก็แบบถ้าในในแง่ของลูกค้านะ ลูกค้าก็เหมือนแบบซื้อกระเป๋าไปแล้วก็เหมือนได้ทำบุญทางอ้อมด้วย
ใช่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  <laughs> สำหรับสาวสวยใจบุญนะคะกระเป๋า
<laughs> ไม่ต้องไปวงไปวัดอะไรเงี้ยใช่ เออเออเออใช่
สาวสวยใจบุญนะคะกระเป๋า
เออเออเออใช่ก็ใช่ก็ก็จริงๆเอาเอาไปบอกสามีหรือแฟนก็ได้นะว่าจริงๆอ่ะฉันจะทำบุญกับ Borboleta
ตั้งใจไว้จริงๆนะ <laughs> ใช่ ใช่ใช่
ใช่
ก็คือ
โดยการซื้อกระเป๋า
ซื้อกระเป๋าก็คือตั้งใจว่าแบบลูกค้าอ่าเวลาใช้กระเป๋าจะได้ชื่นใจเนาะเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งเราก็บริจาคช่วยเหลือเด็กๆยากไร้ทั่วประเทศไทยนะคะก็เหมือนแบบรู้สึกว่าแบบเพราะหนูหนูหวานอะทำมูลนิธิมาก่อนตอนนี้ก็ยังทำอยู่เนาะแล้วก็เมื่อก่อนต้องแบบเรี่ยไรหาระดมทุนมาบริจาคให้เด็กๆตอนแล้วพอมาทำแบรนด์เองเลยตั้งใจว่าก็เนี่ยแหละเราก็แบบพอเริ่มมีรายได้ก็จะเอาเงินมาบริจาคให้เด็กๆก็คือทุกเดือนแล้วจริงๆอะบริจาคเยอะมากเลยอะแล้วก็แบบบางทีคือบางคนอาจจะแบบอะไรเนี่ยแบบบัญชีหนูก็ถามว่าอุ๊ยแน่ใจเหรออะไรเงี้ย เพราะว่าแบบอย่างเราบริจาคค่าอาหารให้เด็กทุกเช้าเนาะแล้วคือบริจาคไปแล้วกว่า สี่แสน มื้อ แล้วก็แบบบริจาคของแบบอย่างโรงเรียนไหนขอมาอะไรเงี้ยก็จะแบบเยอะมากนะคะแบบหนังสือเรียนอุปกรณ์การเรียนทุกอย่างอุปกรณ์ศิลปะอะไรเงี้ยก็คือแบบทุกๆเดือนก็จะดูว่ามีโปรเจกต์อะไรบริจาคเนาะซึ่งหนูรู้สึกว่าเป็นการคืนสู่สังคมคือไม่ได้หักภาษีทั้งหมดหักภาษีได้น้อยมากเลยแต่รู้สึกว่าเมื่อแบรนด์เราโตเราก็สามารถช่วยคนได้เยอะขึ้นแล้วก็ลูกค้าหลายๆคนก็แบบคือเยอะมากลูกค้าก็เหมือนแบบใช้แล้วชื่นใจอะไรเงี้ยเหมือนได้มาทำบุญแล้วรู้สึกว่าสิ่งนี้ก็แบบ
อืม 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 อืม
attract ลูกค้าน่ารักๆมาหาเราเป็นคนที่แบบไม่ดราม่าแบบจิตใจดีมาช่วยกันแล้วก็เราบริจาคของก็จะแจ้งบอกลูกค้าเนี่ยเราไปบริจาคที่นี่นะอะไรเงี้ยแบบคือหนูรู้สึกว่ามันเป็นแบบธุรกิจเราก็ไปขับเคลื่อนสังคมให้ดีขึ้นด้วยเราก็ได้เจอคนน่ารักๆแล้วก็ลูกค้าก็ได้ชื่นใจอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
รู้สึกว่าอันเนี้ยแบบมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราโตไหมเหมือนเราก็มีแรงที่จะแบบพ่ยายามจะทำให้ใช่ๆ
ใชๆมีมี มีกำลังใจเนาะว่าแบบว่ามี feedback ดี ๆ
อืม
จากลูกค้า อะไรเงี้ย ที่แบบว่าคิดเหมือนเรา
ใช่
อะไรเงี้ย ว่าแบบว่าไม่ ไม่ใช่แค่เราอยู่รอดอย่างเดียวนะแต่ว่าสังคมก็ต้องอยู่รอดด้วย
ใช่
อย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเหมือนเน้น
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ เน้นว่าแบบว่าเรื่องของการศึกษาของเด็ก อะไรเงี้ยถ้าแบบว่า
อืม
โอ้โฮ ตอนเช้ามาแบบไม่มีข้าวกินเลย
เมื่อก่อนหิวเมื่อก่อนเด็กๆไม่มีอาหารกินก็หิวรอไปจนเที่ยงเรียนไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยเออ ใช่ไหม
ตอนนี้ก็พอได้ได้กินคุณครูก็บอกเลยแบบภายในปีหนึ่งคือเหมือนเกรดของเด็กดีขึ้นเพราะเหมือนเด็กโฟกัสได้มากขึ้น
อืม อืม
ช่วงที่แบบพอได้กินอาหารเช้าก็แบบอิ่มท้องมีความสุขก็เรียนแล้วโฟกัสได้มากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม เด็กก็อยากมาโรงเรียนเนาะใช่
ใช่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 
มากินข้าวแล้วค่อยกลับบ้าน
เออไม่ครับต้องเรียน
อ๋อ เรียนด้วยเหรอ
<laughs> ต้องเรียน
อ๋อ นึกว่าจะหิวหิ้วปิ่นโตกลับไปด้วย
ไม่ใช่
อย่างเงี้ย อ๋อโอเค
<laughs> ไม่จ้ะใช่ใช่นั่นแหละก็เหมือนเป็นความชื่นใจแหละเนาะว่าทุกคนก็
ดีๆ ๆอืม อืม
ก็เหมือนอยากทำไม่ว่าจะลูกค้าหรือเราหรืออะไรหรือทีมงานก็รู้สึกว่าทำงานก็อยากมีความสุขอยากชื่นใจนะนี่ก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งที่เออเราก็ทำแล้วมันก็แบบผลลัพธ์ก็ออกมาดีเนาะทุกคนก็แบบชื่นใจกับอันนี้อย่างเงี้ย
ดี ๆๆ
ขอบคุณค่ะ <laughs> โอเคตายแล้วนานแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวนั่นแหละค่ะก็ยังไงก็อยากมีคำถามอะไรก็เดี๋ยวหนอนมาอัดคลิปหน้าได้เนาะสมมุติแบบอยากรู้เรื่องอื่นมากกว่านี้อะไรเงี้ยนะหนอนก็ยินดีแชร์นะคะ
ได้ๆ ได้ ๆ เดี๋ยวถามให้
ถามโอเคใช่ใช่ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวมาก็แบบมาเมาท์มอยให้คลิปหน้านะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่กำลังจะเริ่มทำอะไรหรือทำไปแล้วอาจจะท้อหรืออาจจะเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่าก็ตั้งใจทำไปเรื่อยแล้วก็หนูว่ายังไงก็ดีนะคะก็พวกเราสองคนก็ส่งกำลังใจให้เนาะก็สู้ๆนะคะ
งวดหน้างวดหน้า สู้นะครับ
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ